หลังจากที่อุ้มลักขณาได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์กับสามีบอลกฤษณะว่าได้จบความสัมพันธ์กันแล้วตอนนี้เหลือแค่เพียงการเป็นพ่อแม่ของลูกเท่านั้นทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวยังมีหลายคนรอฟังสาเหตุของการเลิกกันระหว่างอุ้มกับบอลกันจำนวนมากเพราะมีข่าวลือออกมาหลายกระแสล่าสุดได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ในภาพของอุ้มพร้อมกับแนะนำในเรื่องการใช้ชีวิตคู่บอกว่าพอดีได้เห็นข่าวว่าพี่อุ้มโดนคุณบอลมีคนใหม่และไม่มีเซ็กกับคุณอุ้มมาสามปีแล้วบางทีเซ็กก็สำคัญนะคะในชีวิตคู่ลูกก็สำคัญเช่นกันแต่สามีก็สำคัญเช่นกันเห็นพี่อุ้มอยู่แต่กับลูกใช่ค่ะลูกคือทุกอย่างของแม่พี่อุ้มทำหน้าที่แม่ได้ดีนะคะแต่รักครั้งหน้าเริ่มใหม่เนื้อปรับความเข้าใจกันกันกับแฟนนอนกับลูกบ้างนอนกับสามีบ้างถ้าขาดลูกไม่ได้ก็ให้ลูกนอนด้วยกันเลยสามคนยิ่งดีค่ะไม่ได้มาโพสต์ด่าหรือมีเจตนาไม่ดีนะคะแค่แนะนำเฉยๆค่ะถ้าพิมพ์ไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะไม่อยากให้ชีวิตคู่ของคุณอุ้มต้องเป็นแบบเดิมค่ะและอุ้มได้เข้ามาตอบทันทีว่าผิดค่ะคุณเข้าใจผิดนะคะรอฟังทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้รู้จริงแค่คิดไปเองไม่ควรพูดเนอะมันไม่มีประโยชน์ไรเลยค่ะหลังจากที่อุ้มได้มาตอบกลับข้อความดังกล่าวชาวเน็ตคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวขอโทษที่เข้าใจผิด